ยินดีต้อนรับสู่ Channel This Talk is Lit นะคะ วันนี้เราจะมาแปลเพลง When I'm With You ของ LISA featuring กับ Tyla นะคะ นอกเหนือไปจากความหมายของเพลงที่เราจะมาแปลกันในวันนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาจกศัพท์จากเพลงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
What we're seeing is a deadly heat wave spreading across the country, marking officially the hottest summer ever recorded.
My girls told me take it slow. But they don't know what I know.
My girls told me take it slow, but they don't know what I know. My girls told me take it slow, but they don't know what I know. พวกเพื่อนสาวของฉันเนี่ยบอกกับฉันว่า ค่อยเป็นค่อยไปไหมแกไม่ต้องรีบ but they don't know what I know. แต่ว่าเพื่อนฉันเนี่ยไม่รู้สิ่งที่ฉันรู้
Say you need to stay composed. But they don't know what I know.
Say you need to stay composed, but they don't know what I know. Say you need to stay composed เนี่ยแปลว่าเพื่อนๆของฉันเนี่ยก็คือแก๊งเมื่อกี้นะคะ บอกฉันว่าให้ใจเย็นๆ เก็บทรงเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งกระโตกกระตาก อย่าเพิ่งไปใส่เต็ม อย่าเพิ่งไปอินมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ But they don't know what I know. แต่พวกเธอไม่รู้สิ่งที่ฉันรู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้อะไรนะคะ หวังว่าหวังว่าเขาจะเฉลยในประโยคต่อไป Say you need to stay composed. Composed เนี่ยแปลว่า สงบนะคะ จิตใจที่สงบอารมณ์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Stay composed ก็คือใจเย็นก่อน เก็บทรงก่อน เก็บอาการหน่อย อย่าไปใส่เต็มมาก อย่าไปตื่นเต้นมากอย่างนี้นะคะ
Told me I should leave you alone. Told me stay your ass at home.
Told me I should leave you alone. Told me stay your ass at home. เพื่อนสาวของฉันเนี่ยบอกฉันว่าให้ปล่อยเธอไว้คนเดียวก่อน เธอในที่นี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงเอ่อ love interest ของเขานะคะ หรือก็คือผู้ของเขานั่นแหละอ่ะปล่อยผู้ไว้ก่อน ปล่อยไว้คนเดียวก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งด้วย อย่าไปอะไรกับเขามากมายนะคะ Told me stay your ass at home. Told me stay your ass at home. แล้วก็ยังบอกฉันด้วยว่า อยู่บ้านเหอะ อย่าออกไปข้างนอกเลย ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องออกไปร่อน Stay your ass at home อันเนี้ยก็คือเป็นขั้นกว่าของคำว่า stay at home ซึ่งแปลว่าอยู่บ้านเถอะเนี่ยแหละ แต่ว่าพอใส่คำว่า your ass เข้าไป หรือว่าที่สำเนียงอเมริกันพูดว่า your ass เนี่ย ก็มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการออกคำสั่งที่แข็งแกร่งกว่า พูดว่า stay at home เฉยๆนะคะ ออกแนวว่าเฮ้ยฟังดิ ไม่ต้องออกจากบ้านอยู่บ้านเถอะ อยู่เนี่ยแหละไม่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ Your ass ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงบั้นท้ายมันหมายถึงก้นของเรานะคะ แต่ว่าหมายถึงตัวเราอาจจะทำให้นึกภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยไม่ต้องออกไปหย่อนก้นไว้ที่บ้านเถอะ ไม่ต้องออกไปร่อนที่ไหนนะคะ ก็อันนี้ระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นสแลงนะคะ เอาไว้พูดกับคนที่สนิทกันเท่านั้นนะคะ อย่าไปพูดกับคนที่ไม่สนิทหรือว่าอย่าไปพูดกับเจ้านายอะไรอย่างงี้พูดไม่ได้นะคะอันนี้
But I don't mind.
But I don't mind แต่ฉันไม่แคร์ แต่ฉันไม่สนใจนะคะ
Could, could, could have been a good girl, but I won't be.
Could have been a good girl, but I won't be. Could have been a good girl, but I won't be. Could have been a good girl ก็คือฉันจะเป็นเด็กดีก็ได้นะ but I won't be ก็คือแต่ไม่เอาหรอก ฉันจะไม่เป็นเด็กดีนะคะ ฉันจะเป็นเด็กไม่ดี Good girl ในที่นี้ก็เอ่อเป็นเด็กดีในแนวที่ว่าเป็นคนที่เชื่อฟังทำตาม
I'ma turn one night to a whole week.
I'ma turn one night to a whole week. I'ma turn one night to a whole week. ฉันจะเปลี่ยนหนึ่งคืนให้กลายเป็นทั้งสัปดาห์เลยก็คือ คืนนึงเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมันยาวนานมากเหมือนเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะคะ I'ma I'ma เนี่ยมาจาก I'm gonna I'm gonna แล้ว I'm gonna เนี่ยมาจาก I'm going to I'm going to ก็คือฉันจะนะคะ I'ma เนี่ยก็ภาษาพูดมากๆนะคะ I'm gonna ก็ภาษาพูดเหมือนกันแต่ว่า I'ma เนี่ยภาษาพูดมากกว่า
Look at me now, I'm inside out, so wild.
Look at me now I'm inside out so wild. Look at me now ก็คือดูฉันสิตอนนี้นะคะ I'm inside out ฉันเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือเลยนะคะ อันนี้เขาเขาน่าจะหมายถึงแบบว่า inside out ก็คือการกลับเอาของที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาเปิดเผยข้างนอกนะคะ inside out อาจจะหมายถึงอารมณ์ความคิดความรู้สึกที่อยู่ข้างในของตัวเขาเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือกเลยนะคะ ไม่มีฉากหน้าที่บังหรือว่าซ่อนอะไรอยู่นะคะ ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ไม่มีการแบบเก็บซ่อนอะไรเอาไว้ในใจแล้วนะคะ คิดยังไงก็แสดงออกมาตรงๆเลยนะคะคำว่า so wild so wild ในที่นี้เนี่ยก็คือเตลิดมากนะคะ หยุดไม่ได้แล้วเนี่ย การที่ฉันปลดปล่อยความคิดความรู้สึกทุกอย่างที่อยู่ข้างในออกมาจนหมดเลยเนี่ย มันแบบว่าเกินความจะควบคุมแล้วนะคะคำว่า wild wild แปลว่าไม่มีการควบคุมนะคะ ภาษาพูดเวลาที่เราเอ่อฟังเขาพูดแล้วเขาอุทานแบบ wow that's wild อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบโหยบ้าไปแล้วบ้ามาก เป็นไปได้ไงนี่มันแบบโหมันเขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันบ้ามากนะคะ มันแบบหืมเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ มันเถื่อนมากอย่างเงี้ยนะคะ คำว่า wild เนี่ย จริงๆมีความหมายหนึ่งนะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเกี่ยวกับ ป่าไม้สัตว์ป่าอะไรที่มันแบบดุร้ายป่าเถื่อน สถานที่รกร้างอะไรที่มันไม่มีความถูกขัดเกลาของสังคมมนุษย์ยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่มันยังแบบว่าเป็นป่ารกชัดอยู่เป็นแบบสัตว์ป่าสัตว์ร้ายอยู่มีสัญชาตญาณอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า wild things อย่างนี้นะคะแต่ว่าประโยคนี้ look at me now I'm inside out so wild รวมๆเนี่ยก็คือตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยฉันมีความภาคภูมิใจในตนเองนะคะสร้างกำแพงสร้างฉากหน้าขึ้นมาเก็บความรู้สึกของตนเองไว้ข้างในนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ฉันเก็บเอาไว้ข้างในเนี่ยมันถูกกลับออกมาด้านนอกให้คนคนนี้นะคะซึ่งก็คือ love interest ของเขาเนี่ยก็คือผู้ของเขาก็ได้เห็นหมดเลยนะคะก็เปิดเผยออกเลยทั้งหมดเลยให้คนคนนี้ได้รับรู้นะคะหยุดไม่อยู่เบรกไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ
I'ma let you control me. Keep, keep, give it to me good like you own me.
I'ma let you control me. I'ma let you control me. ฉันจะให้เธอควบคุมฉันก็คือฉันจะทำตามที่เธอบอกเนี่ยแหละเธอจะให้ฉันทำอะไรฉันก็จะทำนะคะ Give it to me good like you own me. Give it to me good like you own me. เอาอะไรบางอย่างมาให้ฉันดีๆเหมือนเธอเป็นเจ้าของของฉันนะคะอันนี้เขาน่าจะหมายถึงเรื่องสิบแปดบวกนะคะ Give it to me good อันเนี้ยเป็นประโยคที่ใช้บ่อยเวลาที่พูดถึงเรื่องเพศนะคะก็ลองไป Google กันดูหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ Like you own me own แปลว่าเป็นเจ้าของก็คือเหมือนเธอเป็นเจ้าของฉัน like you own me
All my pride goes out the window. When I'm with you. When I'm with you. When I'm with you.
All my pride goes out the window. All my pride goes out the window. ความภาคภูมิใจ ความทะนงตน ทิฏฐิ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองของฉันเนี่ย หายไปหมดแล้วนะคะ หายไปหมดเลย ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ตรงกับที่เขาบอกก่อนหน้านี้ว่า I'm inside out นะคะ When I'm with you เมื่อฉันอยู่กับเธอ ความภาคภูมิใจของฉันหายไปหมดเลยเมื่อฉันอยู่กับเธอนะคะ พอแปลมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เข้าใจบริบทมากขึ้นแล้วว่าตอนแรกเนี่ยความทะนงตนความภาคภูมิใจของความภาคภูมิใจในตนเองของคนคนนี้เนี่ยหายไปทั้งหมดเลยเมื่ออยู่กับคนที่เขาชอบนะคะก็เนี่ยตอนนี้เราก็สามารถแปลได้นะคะว่าเขาหรือว่าผู้พูดเนี่ยก็ต้องการคนคนนี้มากๆต้องการ love interest ของเขามากๆนะคะจน ทนเสแสร้งไม่ไหวนะคะ ก็แบบหมดแล้วซึ่งฉากหน้าที่เอาไว้ปิดบังตัวตนที่แท้จริงเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็ยอมคนคนนี้ทุกอย่างเลยนะคะ สามารถควบคุมเขาได้เลย ให้ทำอะไรทำ หันซ้ายหัน หันขวาหัน
Oh yeah, just look how you got me, got me out of my body.
Just look how you got me got me out of my body. ลองดูสิว่าสิ่งที่เธอทำกับฉันเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เธอทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยนะคะ ประมาณว่าแบบว่าสติสตางค์กระเจิดกระเจิงไปเลยนะคะ Something หรือว่า someone got me out of my body เนี่ยก็คืออะไรบางอย่างหรือว่าใครบางคนเนี่ยทำให้เราเอ่อรู้สึกถึงความรู้สึกที่มันเข้มข้นจริงจังแล้วก็อินมากนะคะ รู้สึกเหมือนวิญญาณเราเนี่ยหลุดออกจากร่างไปเลยนะคะ จริงๆอันนี้ใช้ได้กับหลายความหมายนะคะ ไม่ใช่แค่ความรักเท่านั้นเนอะ ยกตัวอย่างเช่นแบบไปฟังเพลงที่เพราะมากนะคะ เคลิ้มเลยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบว่าวิญญาณหลุดออกจากร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไปเจอวิวสวยๆมากๆ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน มันรู้สึกแบบโห เรื่องจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง เหมือนตัวเราแบบลอยขึ้นไปแล้วก็มองดูวิวรอบๆตัวที่มันสวยมากเนี่ยนะคะ หลุดออกจากโลกแห่งความจริงไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือใช้ในบริบทนี้ก็ได้นะ เจอผีอย่างเงี้ยนะคะ ตกใจมากกลัว ช็อกมากนะคะ นิ่งขยับตัวไม่ได้เลย ก็ร่างอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่รู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปเลยนะ ก็คือใจเนี่ยมันหนีไปแล้ว ใจมันวิ่งหนีไปแล้วนะคะ แต่ว่าร่างกายเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิม มันยังไม่ได้ก้าวตามมานะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็คือคนคนนี้เนี่ยทำให้มีความสุขมากจนเหมือนวิญญาณออกจากร่างไปเลยนะคะ
Dealing, dealing with a certified winner. Michelin stars, how I like my dinner.
Dealing with a certified winner. Dealing with a certified winner. เธอกำลังรับมืออยู่กับดีลอยู่กับผู้ชนะที่แท้จริงนะ ผู้ชนะที่แท้จริงในที่นี้ก็คือตัวของผู้พูดเองนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือคนที่เป็นผู้ชนะนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ เป็นคนที่เป็น winner อย่างแท้จริง แล้วไม่ได้เป็น winner ธรรมดานะคะ เป็น winner ที่ certified ด้วยนะคะ ในที่นี้ก็คือแบบได้รับการพิสูจน์ให้เห็นแล้วด้วยตาเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเธอคนนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ทุกคนรู้ทั้งโลกรู้แฟนคลับรู้นะคะ แล้วเธอเนี่ย เธอในที่นี้ก็คือผู้ของเขานะคะ love interest เนี่ยกำลังรับมืออยู่กับคนแบบนั้นนะ เธอรู้หรือเปล่า อ่า <laughs> Michelin stars how I like my dinner. Michelin stars how I like my dinner. Michelin star คือสิ่งที่ฉันชอบกินสำหรับมื้อเย็นนะคะ อันนี้ก็คือตอกย้ำประโยคก่อนหน้านี้เนี่ยแหละว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จจริงนะคะ อาหารเย็นที่ชอบกินก็คืออาหารเย็นที่ได้รับรางวัล Michelin Star นะคะ Michelin Star เนี่ยก็คือรางวัลที่เขาเเอาไว้มอบให้กับร้านอาหารที่เอ่อเป็นร้านอาหารที่ถูกจัดอันดับว่าอร่อยระดับมิชลินนะคะ ก็รวมๆนะคะ ประโยคนี้ก็คือเธอเนี่ยชอบของที่มีราคาแพง ออชอบอะไรที่มีมาตรฐานสูง มีความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า Michelin Star ก็ราคาอาหารก็ค่อนข้างราคาสูงนะคะ เธอเนี่ยเป็นคนที่เป็น certified winner ใช่ไหมชอบกิน Michelin Star แล้วก็คุ้นเคยกับการใช้ของที่ดีที่สุด กินสิ่งที่ดีที่สุด เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Said you wanna stick around, go figure.
Said you wanna stick around, go figure. Said you wanna stick around, go figure. เธอบอกว่าเธออยากอยู่กับฉันต่ออยากอยู่รอบๆตัวฉันต่อใช่ไหม ลองคิดดูสิว่าจะต้องทำยังไงถึงจะทำได้นะคะ Go figure ลองไปคิดดูสิว่าเธอจะต้องทำยังไง อันนี้ก็คือเขาบอกให้อีกฝ่ายเนี่ยลองไปคิดดูนะคะว่าจะต้องทำไง จะต้องทำตัวแบบไหน ต้องใช้ชีวิตแบบไหน ต้องเป็นคนแบบไหน ถึงจะอยู่กับ เขาได้นะคะ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาในระดับเดียวกับเขาได้นะคะ ก็คือไล่ตามเขาทันพอที่จะอยู่ใกล้ๆเขาได้นะคะ
Everybody does, I'm what everybody wants. Everybody sees, I'm on everybody's screen.
Everybody does. I'm what everybody wants. Everybody does. I'm what everybody wants. Uh, everybody does ก็คือทุกคนก็อยาก stick around ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนก็อยากอยู่กับฉันทั้งนั้นแหละนะคะ I'm what everybody wants ก็คือฉันคือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ Everybody sees. I'm on everybody's screens. Everybody sees ก็คือทุกคนเห็นฉัน ทุกคนเห็นเพราะว่า I'm on everybody's screens นะคะ ฉันอยู่บนหน้าจอของทุกคนเลย ทุกคนเห็นฉันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นดาราดัง เป็นนักร้องดัง
She make everybody jump, I make everybody scream.
She makes everybody jump. I make everybody scream. She ในที่นี้น่าจะหมายถึง Tyla นะคะ เพราะเขาร้องกันสองคนนะคะ Tyla เนี่ยก็ทำให้ทุกคนกระโดดนะคะ ก็คือเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแหละ I make everybody scream ฉันทำให้ทุกคนกรีดร้องร้องกรีดออกมานะคะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับตื่นเต้นที่ได้เจอนะคะ
Tell me this ain't the baddest back to back.
You ever seen.
Tell me this ain't the baddest back to back you ever seen. Tell me this ain't the baddest back to back you've ever seen นะคะ Tell me ลองบอกมาสิ ว่า this ain't the baddest back to back you've ever seen ว่านี่ไม่ใช่ความสำเร็จติดต่อกันที่ยอดเยี่ยมที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นนะคะ อันนี้เขาจะสื่อว่าเขาประสบความสำเร็จในการแสดงผลงานออกมาแบบติดต่อกันทำผลงานออกมาติดต่อกันแบบ back to back to back to back นะคะ ไม่ได้มาดังงานเดียวแล้วก็จบไปหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า one hit wonder ไม่ใช่นะคะเขาออกอะไรมาก็ปังไปหมดติดติดกัน back to back ไปหมดเลย back to back ในที่นี้ก็คือติดติดกันเลยนะคะ baddest baddest ในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าแย่ที่สุด bad มันแปลว่าแย่ใช่ไหมคะ แต่ว่า bad เนี่ยจริงๆมันเป็นแสลงว่าดีได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น baddest ก็คือดีที่สุดเจ๋งที่สุด ปังที่สุดเทพที่สุดนะคะ จริงๆคำว่า bad ที่แปลว่าดีเนี่ยมันเป็นแสลงของ African American นะคะ แปลว่าดีเจ๋งเทพ cool สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบว่าเยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เลิศมากอย่างงี้ slang bad แปลว่าดี เวลาเราได้ยินคนพูดว่า she's bad อย่างเงี้ยก็คือแบบ she เลิศ she ปังนะคะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเธอนิสัยไม่ดี เธอเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดพูดได้โทนมาว่า damn she's bad อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ she เลิศมาก she ปังมากอย่างงี้
I could put you on the map and she could take you overseas.
I could put you on a map and she could take you overseas. I could put you on a map and she could take you overseas. ฉันทำให้เธอมีชื่อเสียงได้ I could put you on a map and she ในที่นี้ก็คือนักร้องสาวอีกคนหนึ่งหรือว่า Tyla นั่นเองนะคะ She could take you overseas เธอพาคุณไปต่างประเทศได้นะคะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะงงว่า I you she เต็มไปหมดเลย <laughs> ใครเป็นใครนะคะ ก็อันนี้เป็นท่อนของเอ่อน้องลิซ่านะคะ เพราะฉะนั้น I เนี่ยก็คือน้องลิซ่าเนี่ยแหละทำให้เธอมีชื่อเสียงได้ Put someone on a map Put someone on a map แปลว่าทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ feel เหมือนแบบว่าทำให้คนค้นพบเธอนะคะ รู้ว่าเธอมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ได้นะคะ จากที่เคยเป็น nobody นะคะ เป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย ฉันเนี่ยด้วยความที่ฉันเป็นคนดังและฉันมีชื่อเสียงเนี่ย ฉันสามารถทำให้เธอมาอยู่ในเรดาร์ได้นะคะ คนที่เดินตามฉันหรือว่าคนที่เป็นคนใกล้ตัวฉันเนี่ย ทั้งโลกก็จะกลายมาเป็นรู้จักคนเหล่านั้นนะคะ
Quick trip, one way, and I'm there for you.
Quick trip won't wait and I am there for you. Quick trip won't wait and I am there for you. Quick trip เดินทางอย่างเร็วไปเร็วๆเลยนะคะ won't wait ไม่ต้องรอ ไม่จำเป็นต้องรอ I am there for you ไปอยู่กับเธอได้ทันทีเลยนะคะ ก็คือฉันพร้อมที่จะเดินทางอย่างไวไปอยู่ข้างเธอได้ทันทีเลยนะคะ
Good girl, I'll Dare, but I'm bad for you.
Good girl, I'll dare, but I am bad for you. Good girl, I'll dare, but I am bad for you. ก็กล้าท้าเลยนะคะว่าเป็นเด็กดีของเธอแน่นอนอะไรอย่างนี้นะ ก็คือเธอให้ทำอะไรฉันก็จะทำอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะแบบนี้อาจจะไม่ดีกับเธอก็ได้นะคะ ก็ good girl I'll dare เนี่ยก็คือฉันจะเป็นเด็กดีของเธอแน่นอนแบบกล้าเลยกล้าท้าจัดมาอย่างนี้นะคะ แต่มันอาจจะไม่ดีกับเธอก็ได้นะคะ but I am bad for you ประมาณว่าการที่เป็นแบบนี้เนี่ย การที่ฉันทำตามทำให้เธอทุกอย่างทำตามเธอทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นอิทธิพลในทางไม่ดีกับตัวเธอก็ได้นะคะ มันอาจจะพาเธอไปในทางที่ผิดก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้เธอแบบเหลิงทำให้เธอแบบว่าเสียคน ฉันอาจจะเป็น bad influence กับเธอก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฉันอยู่ในวงสังคมที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง อยากทำอะไรก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ
Elevate my space, I'm up there for you.
Elevate my space and my bed for you. Elevate my space and my bed for you. ยกระดับนะพื้นที่ elevate my space นะคะ elevate แปลว่ายกระดับนะคะ space แปลว่าพื้นที่ และยกระดับเตียงของฉันเพื่อเธอนะคะ ก็คือทำให้สถานที่รอบตัวของฉันและเตียงของฉันเนี่ยมันยกระดับให้สูงคู่ควรกับตัวเธอนะคะ ก็ฉันยกย่องเธอว่าเธอเป็นคนที่ฉันรักแล้วก็ชื่นชมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็จะทำให้ทุกอย่างรอบตัวฉันเนี่ยมันคู่ควรกับคนระดับเธออย่างนี้นะคะ ผู้พูดเนี่ยเขารู้สึกว่าคนที่เขารักเนี่ยสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เธอพร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อคนรักของเธอนะคะ
Anyways, any day I make plans for you.
Anyways, any day I make plans for you. Anyways, any day I make plans for you. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ anyways ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น any day วันไหนก็ตาม I make plans for you ฉันพร้อมสละเวลาให้เธอเสมอ ให้ความสำคัญกับเขานะคะ พร้อมสละเวลาให้เสมอนะคะ พร้อมเอาเขาเข้ามาอยู่ในตารางชีวิตของเธอเสมอ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนนะคะ
Like it when you tell me what to do. Like it when you tell me break the rules.
I like it when you tell me what to do. I like it when you tell me what to do. I like it ก็คือฉันชอบนะคะ ชอบอะไร When you tell me what to do ฉันชอบที่เธอบอกว่าให้ฉันทำอะไรนะคะ ก็คือชอบให้เธอออกคำสั่งว่าให้ทำอะไร I like it when you tell me break the rules. I like it when you tell me break the rules. ฉันชอบที่เธอบอกให้ฉันแหกกฎนะคะ break the rules ก็คือแหกกฎ break the rules แหกกฎนะคะ
I like that side of me when we get together. I'm way better.
You.
I like that. Sat of me when we get together. I like that. Sat of me when we get together. ฉันชอบแบบนั้นนะคะ I like that. Sat of me when we get together ก็คือ ฉันพอใจกับตัวฉันตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ When we get together ก็คือตอนที่เรามาเจอกันอยู่ด้วยกันนะคะ Sat of ในที่นี้เนี่ยน่าจะมาจาก satisfied of นะคะ ก็คือ satisfied ก็คือชอบนะคะ พอใจ satisfied of ก็คือชอบและพอใจในอะไรบางอย่างนะคะ I'm way better when I'm with you. ฉันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ I'm way better when I'm with you. เมื่อฉันอยู่กับเธอ I must be out of my mind. I must be out of my mind. ฉันน่าจะสติแตกไปแล้วนะคะ <laughs> ก็ out of my mind เนี่ยแปลว่าเสียสตินะคะ เพี้ยนสติแตกนะคะ เป็นบ้าไปแล้วอย่างนี้นะคะ Can't tell me nothing about mine. Can't tell me nothing about mine. อันนี้แปลยากนิดนึงนะคะ เริ่มไม่ปะติดปะต่อแล้ว แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือฉันจำอะไรไม่ได้ ฉันจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลยนะคะ Can't tell me nothing about mine ก็ mine เนี่ยจริงๆน่าจะเป็น myself อย่างเงี้ยนะ myself แต่ว่าเขาใช้คำว่า mine มันจะได้ rhyme มันจะได้คล้องจองกับท่อนก่อนหน้านะคะ I must be out of my mind. Can't tell me nothing but mine. อ่า อย่างนี้มันก็จะคล้องจองกันนะคะ แต่ว่ารวมๆเนี่ยก็คือฉันน่าจะเสียสตินะคะ เพี้ยนไปแล้วนะคะ ไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วแหละฉันว่านะคะ เพราะว่าจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลย ประมาณว่าคลั่งรักเสียสติไปแล้วนะคะ นึกเรื่องตัวเองไม่ออกเลย นึกออกแต่เรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ You must be out of your mind. Can't tell me nothing but mine. เธอเองก็น่าจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> เธอเองก็น่าจะเตลิดไปแล้วเหมือนกัน แบบว่าเพี้ยนพอกันนะคะ ก็จำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน You must be out of your mind. Can't tell me nothing but mine. ก็พอกันนะคะ อยู่ในสภาพเดียวกันสองคนนี้เป็นคนที่คลั่งรักอย่างนี้นะคะ จบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ชีตคำแปลเต็มๆนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ FREE PDF ของเรานะคะ ใน description box เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ในลิงก์นั้นเนี่ยก็จะมีคำแปลของเพลง When I'm With You ของ LISA featuring Tyla เอาไว้ให้นะคะ พร้อมคำศัพท์ที่เราได้คุยกันไปในวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะสนุกและได้รับสาระกันนะคะ จาก Entertainment รอบๆตัวนะคะ สุดท้ายสำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยอย่าลืมว่า practice makes perfect นะคะ หมั่นฝึกฝนอยู่เสมอแล้วเราจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย